ก่อนแรกนะคะเขาเตรียมเตรียมช็อกโกแลตก่อน เยอะไปหรือเปล่าลูกช็อกโกแลตเขาจะทำ อะไรนะคะ ขนมอะไรคะ
บราวนี่
บราวนี่กี่คนคะสำหรับกี่คนคะ
สิบคน
สำหรับสิบคน เต็มที่ไปค่ะ ใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอช็อกโกแลตเนี่ย อ๋อ มิมี่เขาก็ ถึงขั้นเตรียมไข่แล้ว <laughs> ใช่ไหม เปิดไฟหน่อย เดี๋ยวเราก็เปิดไฟละลายช็อกโกแลตไปในด้วยเนาะ ไฟอ่อนๆ โอ้ช็อกโกแลตเยอะมากเนยเยอะมาก น้ำตาลแป้ง น้ำตาลวานิลา ไข่ ไข่ห้าฟองแล้วเขาก็ไปดู YouTube ต่อ <laughs> เดี๋ยวตีไข่ก่อนไหมคะเขาให้ตีไข่แล้วทยอยทยอยใส่น้ำตาลใช่ไหมคะ
เขาให้
อ่ะ ก็ใส่ไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ <laughs> อ่าเขาเขาจะตีไข่ไม่ไม่อยู่ในสมองเลยเหรอลูกเรา <laughs> พี่กิฟสอนมาเนี่ยนะคะพี่สาวเขาสอนมาเขาก็ลืมค่ะ ตีตีอย่างนั้นนะตีตีอย่างนั้นมันจะเข้ากันไหมลูกเออ <laughs> ก็อยากทำวันนี้เพื่อนก็จะมา ซัวพิจาม่าเขาเรียกว่าอะไรมานอนด้วย หนึ่งวันหนึ่งคืนอืม ดูท่าตีนะคะท่านผู้ชม ท่าตีของท่านผู้ชมเขาบอกสวยมาก <laughs> ท่าทาง ไหวไหมคะเนี่ย เอาไหว <laughs> เอาเอา เอากับเขาหน่อย ตีไข่ค่ะตีไข่ อันนี้เขาจะไว้ ทำอะไรคะใส่บราวนี
อืม่
ใส่บราวนี่อุปกรณ์พร้อม ละลายยังคะ ยังยังเลยรอแป๊บหนึ่งโอ้มันเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ลดไงไปไง ได้ที่ยัง พอยังพอยังพอแล้วเนาะ
พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วรอให้เย็นก่อนปิดปิดปิด โอเคนี่เขาเอาแป้งใส่แล้วนะคะ แป้งใส่ แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็คนใส่ในช็อกโกแลต นี่เขาเอาช็อกโกแลตใส่แล้ว แล้วก็ใส่อะไรต่อคะ ใส่น้ำตาลวานิลา เอาเร็วใส่เร็ว ใส่ลงไปใส่ไข่นะคะ <laughs> ถึงขั้นตอนเทใส่พิมพ์แล้วเอาเทเลยลูก จับอ่ะจับใส่ถ้วยเท เทลงไปเลย นี่คือ บราวนี่ของเอมี่ บราวนี่ ประสบความสำเร็จไหม คิดว่าสำเร็จไหม สำเร็จเยี่ยมเลยไหนนะเอามือ เยี่ยม ทดสอบนุ่มนุ่มนุ่ม นุ่ม นุ่ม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  เขาแจ้งข่าวไปให้พี่กิฟดูว่าบราวนี่สำเร็จโอเค ค่ะเขาส่งข้อความเดี๋ยวพี่ก็หัวเราะมานะคะ พี่หัวเราะมาว่าสำเร็จ ว้าว
กินอันนี้ได้ไหม
กินเอากินอันนี้ได้ไหมเอากินได้จ้ะ นี่คือบราวนี่ของเอมี่ โอ้โห เนื้อสุดๆ
Moi, je veux la part d'à côté parce qu'il y a beaucoup de Smarties. Euh, non. Parce que moi, j'ai pas un seul Smartie dans le Mais tellement je peux en ajouter de ton truc. Bah, parce que j'en ai plus, j'ai tout mangé. J'ai vu ça. Ah, même.
อืม Et ça me fait c'est bon.